เริ่มต้นจากเว็บไซต์ www.abcofyoga.com ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลสำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกหัดโยคะไปจนถึงคนที่ฝึกหัดจนชำนาญแล้ว แล้วก็เกิดเป็น community ขนาดใหญ่บนเว็บไซต์ คลิกที่ forum เป็นการเข้าไปพบปะกับผู้คนที่ชอบและก็หลงใหลโยคะ ซึ่งในที่นี้สามารถโพสต์กระทู้ถามเรื่องทั่วๆไป เรื่องอุปกรณ์และเสื้อผ้า เรื่องท่าทางหรือพูดคุยกันเรื่องอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับโยคะก็สามารถทำได้ ส่วนที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่เห็นจะเป็นหมวด Information คลิกเข้าไปที่ Learn Yoga Online แล้วก็จะเห็นบทเรียนถูกแยกออกเป็นหมวดหมู่ เริ่มต้นตั้งแต่การ warm up ท่ายืน ท่านั่ง จนไปถึงท่ายากๆ จุดเด่นของที่นี่ก็คือในทุกบทเรียนจะมีตัวการ์ตูนที่ออกแบบท่าทางเป็นแอนิเมชันเพื่อให้ดูแล้วเข้าใจง่ายมากขึ้น พร้อมกับมีข้อมูลประกอบเพื่อเป็นความรู้อีกด้วย อีกที่หนึ่งนะครับให้เข้าไปที่ www.selfrealization.com นะครับที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมลิงก์เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์อื่นๆ อีกหลากหลายที่นะครับ แล้วก็มีบทความที่น่าสนใจคำจำกัดความของโยคะที่มาของโยคะ บทความเรื่องอาหารสุขภาพ หรือจะเป็นบทความที่เกี่ยวกับการรู้จักตนเอง และที่น่าสนใจก็คือมีซอฟต์แวร์โยคะเพื่อให้ดาวน์โหลดไปใช้ฟรีๆได้ด้วย หลังจากการดาวน์โหลดและติดตั้งแล้วเมื่อเข้าไปก็จะเห็นหน้าตาของโปรแกรม ซึ่งก็เหมือนกับอีบุ๊กเพราะเป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโยคะมาไว้ในตัวซอฟต์แวร์ แต่น่าจะเป็นเพราะว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้ถูกเขียนขึ้นมานานแล้วนะครับ หน้าตาอาจจะดูเชยไปสักหน่อย แต่เมื่อเข้ามาดูด้านในแบบออฟไลน์ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ถือได้ว่าสะดวกสบาย และก็เป็นอีบุ๊กอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจได้ความรู้เช่นเดียวกันครับ